และเงินแสนกันทุกเดือน
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทุกช่วงดีเจที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ไวมันพันใหม่
อีกขั้นของการชมคอนเสิร์ตที่ชัดกว่า ภาพชัดเหนือระดับ เอช ดี เอ็ม ไอ เสียงชัดเหนือระดับ Digital Surround Sound ที่ชัดได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เทคโนโลยี แต่เป็นเพราะเรา
The Seed Session
คอนเสิร์ตเดียวที่จะให้คุณชมชิดชัดเต็มตา ชัดทุกเสียงกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดซี้ดที่ให้คุณใกล้ชิดแบบ Exclusive เพียง ยี่สิบ คน ฟังรายละเอียดชัดๆ ได้ทุกช่วงดีเจที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ไวมันพันใหม่
กลับมาสู่รายการ
เขย่ง 9 กระโดดครับ
กระโดดใช้ชีวิตครับ
ครับ ช่วงนี้ออกสนาม
ถึงเวลาแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย ถึงเวลาของอ้นแล้ว
เออเราต้องส่งอ้นไปแล้ว วันนี้จะส่งอ้นไปไปดูงานศิลปะเออ งานนี้เนี่ยเหมาะกับอ้นเลยให้ไปดูงานศิลปะจากบอลลูน
ถูกต้องครับ ผมชอบมากๆ เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบบอลลูนฮะ มันเป็นงานศิลปะฮะ ที่สามารถ create สร้างสรรค์ศิลปะรูปแบบใหม่ๆ ได้เพียบเลย แต่ก่อนอื่นนะฮะ ผมขอถ่ายรูปพี่ๆหน่อยอ่าหนึ่งสองสามปึ๊บอ่ะพี่ดอด้วยพี่ดอด้วย หนึ่งโอ้โหถ่าย หนึ่งสองสามโอเค
อ่า
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะ งงป่ะ
งงดิ
งงใช่ไหมเดี๋ยวมาบอกอีกทีไปละไปละไปละ
อาจจะไปกันดื้อๆอย่างนี้แล้วถ่ายรูปไปไปเดียว
ในช่วงออกสนามวันนี้ครับ ผมพาทุกคนมาพบกับหนึ่งงานศิลปะสุดสร้างสรรค์จากลูกโป่ง ที่ใช้จินตนาการผสมกับทักษะฝีมือขั้นเทพ จนกลายเป็นผลงานที่เต็มไปด้วยความสวยงาม สีสันสดใสได้อย่างน่าทึ่งกับ Balloon Art ครับ โหนี่เลยฮะบอลลูนเต็มเลย นี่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 โหนี่สีสวยมาก สีแดงโอ้โห ปกติเป่าตั้งแต่เด็กครับ เพราะฉะนั้นเป่าบอลลูนนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลย
น้องคะ ขอโทษนะคะ ที่นี่ไม่ต้องใช้ปากเป่าค่ะ ลูกโป่งมีเครื่องเป่า
โอ้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องนะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เป็นญาติกัน <laughs> แต่ชื่อคุณน้อง
<laughs> ชื่อน้องค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่นั่นเอง
ใช่
นะครับ Balloon Art ไหนๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมาถึงแล้ว อยากให้พี่น้องนะฮะพาผม
ค่ะ อือหือ
เดินสำรวจหน่อยดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
โอเค ได้เลยค่ะ
นะครับเอาเลยครับพี่
ค่ะ นะคะโอเค ก็โซนของลูกโป่งเมื่อกี้ที่เห็นเป็นลูกโป่งยางนะคะโซนนี้ก็จะเป็นลูกโป่งฟอยล์นะคะ
ครับ ลูกโป่งฟอยล์
ใช่ค่ะมันก็จะมีหลากหลายเลย
ฮะ
มีทั้ง congratulation มี happy birthday แล้วก็
ครับ
แบบส่งความรักอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
ฮะ อ่ะแล้วถ้าเกิดความแตกต่างกันระหว่างเนี่ยยางครับกับฟอยล์นี่ต่างกันยังไงฮะ
ค่ะ ลูกโป่งยาง กับฟอยล์ อ๋อต่างกันค่ะ เพราะว่าลูกโป่งยางเนี่ยมันจะอายุมันจะอยู่ได้น้อยกว่าสั้นกว่า
อ่า ได้น้อยกว่า
ใช่
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นลูกโป่งฟอยล์เนี่ยจะอยู่ได้นานกว่าแล้วรูปทรงก็หลากหลายนะ
ครับ อืม นะฮะ
นะคะก็เดี๋ยวเราไปรู้จักกับการเป่าลูกโป่งเลยแล้วกันนะคะว่าแบบว่าเอ้ยมันมีเป่าประเภทไหนบ้างเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ครับ ครับผมโอเคฮะ ได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ
Balloon Art ของเราเนี่ยนะคะเราทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะค่ะก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าแรกๆอะเนาะในเมืองไทยเราก็พยายามสร้างศิลปะเข้าไปในงานลูกโป่งน้องๆมีโอกาสมีเวลาว่างก็สามารถมาเรียนรู้ได้เลยนะคะที่นี่เขาก็เปิดคอร์สสั้นๆวันสองวันราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้แบบน้องๆมีพื้นฐานในการทำหลังจากนั้นคุณก็สามารถไปสร้างประดิษฐ์งานต่อได้
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบทำลูกโป่ง
โอ้
นะคะ
โอ้แผงนี้นี่ใช้เวลานานไหมครับพี่
อ่า ประมาณสองชั่วโมงอะค่ะ
สองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ก็ก็ไม่นานมากนะ
ไม่นานมากก็จะมีคนทำประมาณสี่คนเนี่ยค่ะเราก็จะทำลูกโป่งใส่แบบเป็นแพ็คไว้ฮะ
ครับ ครับครับ อ๋อ
นะคะอันนี้ก็คือสำเร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะแบบส่งเลย
อืม อันนี้นี่คือมีลูกโป่งเล็กอยู่ข้างในลูกโป่งใหญ่ด้วยฮะ
ลูกโป่งนี้ก็คือทำทำไม่ยาก
ครับ
นะคะ ถ้าอยากเรียนรู้เดี๋ยวสอน
ผม ความรู้สึกว่ารู้สึกยากนะ รู้สึกว่ามันจะขยัดเข้าไปได้ยังไง
ยากอ่ะ นะคะอันนี้ที่บอลลูนลูกใสๆเนี่ยเขาเรียกทีบอลลูน
ทีบอลลูน
ใช่มันจะเป็นเนื้อพลาสติก
ครับ
มันจะค่อนข้างทนกว่าลูกโป่งยางเมื่อกี้
จริงฮะนี่ผมจับรู้สึกว่ามันแข็งแข็งกว่า
ใช่ ค่ะ
ดูแข็งแรงกว่านะครับ
ใช่ ค่ะแล้วก็ใส่ปิ๊งเลยตัวนี้จะทนแดด
นี่ผมเห็นบ่อย ครับ
อันนี้จะเป็นอัดฮีเลียมมันจะลอย
อ๋อครับ
ค่ะฮะ
ฮีเลียมนี่คือเป็นก๊าซที่
ฮีเลียมนี่จะเป็นแก๊สที่ไม่ติดไฟ
ไม่ติดไฟใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้จะปลอดภัยมากเลยแล้วแบบ
นี่อืม
ต้องระวังเลยนะคะเวลาไปซื้อลูกโป่งต้องถามก่อนเลยว่าอัดแก๊สอะไรติดไฟหรือเปล่า
ครับ ฮะ ใช่นะฮะบางทีความสวยงามเนี่ยที่เราเห็นกันทั่วไป
ค่ะ ใช่
ก็ต้องมาด้วยความระมัดระวังใช่นะครับ
อ่าอันตรายด้วย
เพราะฉะนั้นก็เลือกอะไรที่มีคุณภาพแล้วกัน
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
รู้ไหมครับพี่ดอน
ครับ
ลูกโป่งสีสวยสดใสล่อตาล่อใจเด็กๆเนี่ยนะฮะได้ถูกนำเข้ามาครับในไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าประมาณพุทธศักราชสองสี่สองสามเลยทีเดียวแต่เดิมเนี่ยต้องเป็นของที่ต้องสั่งจากเมืองนอกอย่างเช่นประเทศอเมริกา
อืม อืม ครับ
เป็นของที่ถือได้ว่ามีราคาพอสมควรแหละใครที่จะมีก็ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าราคาก็สูงอยู่
อืม อืมอืม ยุคนั้นถือว่าเป็นของเล่นมีระดับเนาะเพราะว่าหาเล่นยากใช่ไหมครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นของเล่นที่ทุกคนนิยมเล่นกัน
ทุกทุกคนสามารถจับต้องได้
ใช่ครับ
ไหนจะการละเล่นของไทยๆก็เริ่มขึ้นมาเหยียบลูกโป่งนี้อ่าของไทยเลยแหละ
ครับ อืม อืม
อันนี้นะคะก็คือจะแบบเป็นฮีเลียมแก๊ส
ครับ
ที่เราเอาไว้เป่าลูกโป่งที่แบบเป่าแล้วลอยได้
อ๋อ ครับผม
เนาะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เขาบอกเลยนะฮะ แก๊สเฉื่อยไม่เป็นพิษ
ใช่
ไม่ติดไฟ ไม่มีกลิ่นและเบากว่าอากาศนะฮะเพราะฉะนั้นปลอด้ภัยแน่นอน
ได มันจึง ใช่เพราะว่าแก๊สตัวนี้มันเบากว่าอากาศมันจึงทำให้ลูกโป่งลอยได้
อ่าตอนนี้ถือว่าได้ทราบนะครับในเรื่องราวนะฮะถือว่าเป็นพื้นฐานของการทำบอลลูนก็คือจะต้องมีก๊าซฮีเลียมอยู่ข้างในใช่ไหมครับบางที่อาจจะใช้ลมก็ได้แต่ว่าตอนนี้ครับไหนๆมาถึงแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะอ่า
วันนี้นะครับผมอยากจะลองทดสอบด้วยตัวเองดู
โอเคได้เลย
ว่านี่ไม่มีพื้นฐานเลยนะฮะจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแบบง่ายๆ
ค่ะ ได้เลย
basic อ่ะเบื้องต้นมีอะไรบ้างครับ
โอเคเบื้องต้นใช่ไหมคะก็มีลูกโป่งนะคะอันนี้จะเป็นลูกโป่งเส้นยาวนะคะแล้วก็มีเครื่องเป่าลม
ครับ อืม ครับ
เริ่มต้นครั้งแรกเลยนะคะเราจะเป่าลูกโป่งแค่ประมาณครึ่งครึ่งลูกนะคะ
อ่า ครับคุณโลกนะฮะ ปั๊บ
พอละค่ะแล้วก็บิดเท่าเดิมเลยค่ะ
ปิดเท่าเดิมนะฮะ
ใช่หนึ่งนิ้ว
โอเคครับ
ค่ะเสร็จแล้วเอาลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองนะคะมาชิดกัน
ชิดกัน
ค่ะแล้วก็บิด
อ๋อ
<laughs> ที่หนึ่ง ลูกที่สองกับลูกที่สาม ก็บิดลง อืม
นะครับ
โอเค
นี่นะครับอีกหนึ่งภารกิจสำคัญเลยนะครับนอกจากที่ผมจะมาเรียนรู้การทำลูกโป่งแล้วแล้ววันนี้ก็สำเร็จได้เป็นลูกน้องสุนัข
ค่ะ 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 อ่า
พันธุ์พุดเดิ้ลนะครับ
ค่ะ <laughs>
คราวนี้ฮะผมไปหลอกถ่ายรูปอีกสองพิธีกรของผมมาก็คือพี่เดย์พี่ดอสแต่พี่ดอสเนี่ยดูท่าน่าจะยาก
นะคะ ค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะว่าอายุเยอะแล้วลูกโป่งอาจจะต้องหาลูกโป่งที่เหี่ยวๆซึ่งที่นี่แต่งตึงไปหมดยากครับ
<laughs>
เอานี่ดีกว่าพี่เดย์
ค่ะ อ่าค่ะ
น่าจะบุคลิกง่ายสุดครับหัวฟูๆ
โอเคได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรบกวนพี่น้องหน่อยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหเหมือนจริงๆนะฮะอ่ะไหนๆครับวันนี้ภารกิจของผมเสร็จสมบูรณ์แล้ว น้องสุนัขน้อยของผมนี่ก็อยู่ใกล้ๆพี่เดย์นี่ถือว่าครบถ้วนนะครับวันนี้จะไปเซอร์ไพรส์เขาด้วย
อืม
สุดท้ายอยากให้พี่น้องนะครับฝากแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็เห็นแล้วโอ๊ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
สวยงามแล้วก็สามารถเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับประดับนะฮะเป็นอีเวนต์ต่างๆ
ค่ะ ได้ นะคะ
สนใจนะฮะอยากจะมาที่นี่
ค่ะ
Balloon Art อยากให้พี่น้องฝากไว้แล้วกันครับ
ใครที่ชื่นชอบลูกโป่งนะคะแล้วก็งานศิลปะเกี่ยวกับลูกโป่งก็เชิญได้เลยค่ะที่ Balloon Art Balloon Art สามารถแบบรับออกแบบสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ด้วยนะคะอย่างแบบ character อย่างนี้ก็ตามหรือว่าเป็นรูปสัตว์เหมือนกับธีมงานต่างๆสามารถออกแบบได้หมดเลยค่ะนะคะ
ครับผมนะฮะก็สามารถออกแบบได้หมดเลยอย่างที่บอกนะครับอยากได้อะไรจัดให้ที่นี่แน่นอน
ใช่ค่ะ จัดให้แน่นอน
นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะกับพี่น้องนะครับบูนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลายๆคนนะครับก็คงจะมีความฝันครับที่จะสามารถวาดภาพแล้วก็นูนออกมานะฮะจากกระดาษดูเป็นภาพสามมิตินะครับมันมีจริงแล้วครับกับเจ้าปากกาวิเศษที่ชื่อว่าลิกนั่นเองซึ่งเจ้าปากกาลิกตัวนี้นะฮะสามารถวาดไปได้ทุกทิศได้ทุกทางตามที่คุณต้องการโดยที่ไส้ปากกาของมันเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกอย่างดีครับซึ่งมันจะปล่อยออกมาเป็นน้ำพลาสติกนะครับซึ่งเจ้าน้ำพลาสติกเนี่ยเมื่อมันเจออุณหภูมิอากาศเนี่ยนะครับมันก็จะแข็งตัวกลายเป็นรูปร่างตามที่เราวาดออกมานั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากจะเอาเจ้าปากกาลิกตัวนี้ไปใช้งานก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงส่วนหัวของปากกาเนี่ยนะฮะมันมีความร้อนสูงมากๆเทียบเท่าได้กับเตารีดเลยทีเดียวแค่นี้ผมว่ามันก็เจ๋งสุดๆแล้วนะครับที่สามารถวาดออกมาตามที่เรานึกแต่ว่าครับเขาบอกว่าจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งครับไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะสามารถเอาแป้งน้ำตาลวาดออกมาเป็นอาหารแล้วก็ทำให้คนกินได้เลยทีเดียวและทีนี้หลายๆท่านก็คงจะได้สนุกสนานกับการวาดพร้อมกับการรับประทานอาหารไปด้วยแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะของเล่นแบบนี้ไม่แนะนำกับเด็กๆนะครับเพราะว่าอันตรายจริงๆ
ช่วงหน้าพบกับดีเจที่มือไวใจซนที่สุดในวงการดีเจสไปเดอร์มังกี้ติดตามได้ในเขย่ง 9 กระโดด
ขนแปรงมหัศจรรย์ซิสเทมมาฐานเพิ่มพลังปัด กลางเข้าถึงทุกซอก